ความละอายไม่มี ไม่ละอายเนาะ แม่จะร้อง โมโหไงทำอะไรไม่ได้ไงแค้นอ่ะ
มันอยู่ถึงเช้าอะ แล้วมันเห็นทุกอย่างคาตาน่ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อะ
ไม่มีน้ำหนักไม่มีหลักฐานพูดไปได้ยังไงบ้าบอคอแตก
เป็นคนที่เก็บเข็มขัดได้ค่ะ แล้วเข็มขัดอันนั้นน่ะมันอยู่ใต้รถขนหีบคันสีแดง แล้วมันยังไม่ได้ใช้งานมันมีลายเซ็นของพนักงานเต็มไปหมด พอรู้ว่าถ้าเกิดเก็บเอาไว้เองจะมีปัญหาก็เลยไปส่งให้คุณกัญญาวีแล้วบอกคุณกัญญาวีว่าช่วยตามเรื่องต่อเพราะเข็มขัดนี้มันยังไม่ได้ใช้งาน แล้วอย่างนี้มันยังบอกว่าไม่มีหลักฐานได้ยังไง
หาว่าเราตัดด้วยหาว่าเราไอ้นี่น่ะ
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ยค่ะเข็มขัดสองอันเนี้ย เป็นคนเจอหล่นอยู่ที่ใต้รถคันสีแดงที่เข็นหีบอยู่ตอนที่ดิฉันมาถึงที่นี่เขากำลังขนหีบอยู่ แล้วเราไม่มีการขัดขวางเราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ดีๆแล้วเราเห็นความผิดปกติเพราะว่ามีกล่องหนึ่งที่กำลังขนขึ้นหีบบนรถคันสีขาวมันไม่ได้ปิดและไม่ได้ซีลอะไรเลย เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้รถขนหีบนี้ไปที่ซอยมิตรสัมพันธ์ซอย5ได้ เราบอกน้องๆว่าพากันขวางรถไว้ก่อน เพราะนี่ถือว่าเป็นการทุจริต เราไม่ได้มีการเจตนาที่จะมาขอร้องให้นับใหม่กันคืนนั้น เรามาแค่ขอตรวจสอบดูว่าสภาพกล่องหีบของเรามันปกติไหม ดิฉันเป็นคนที่เลือกเขตหนึ่งเพื่อมารักษาสิทธิ์ของตัวเอง เราไม่ได้มีใครเชิญชวนมาเพราะตั้งใจอยากรู้เป็นยังไงแต่พอมาพบเห็นหลักฐานทุกอย่างที่มันเปิดขึ้น สงสารเด็กๆมากที่โดนกลั่นแกล้ง ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ เราเฝ้ากันเราก็อยากนอนเพราะทำงานกันมาเหนื่อยกันทั้งคืนแต่ด้วยความที่เราห่วงเรากลัวเขาจะเอาหลักฐานหนีเราต้องนั่งเฝ้ารถกันถึงเช้า แล้วผลมันออกมาเป็นแบบนี้เหรอคะ ทำไมเขาถึงทำร้ายประชาชนอย่างนี้
แม่ฝากอะไรถึงกกตหน่อยครับคุณแม่
ควาย คำเดียวเลยค่ะ เพราะวันนั้นน่ะเราถามของเจ้าหน้าที่แล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่กับเราหลายท่าน มีทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง หัวหน้ากกต.ที่ประจำอยู่ที่ชลบุรี
น้องๆ
นายอำเภอ เขาอยู่กับเราที่นี่ เราเห็นหลักฐานเราถามเขาณขณะนั้น ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าผิดไหมแต่ทั้งนายอำเภอทั้งเจ้าหน้าที่กตต.ไม่พูดกับพวกเราสักคำบอกไม่มีสิทธิ์พูดอะไรไม่ได้ทำไมล่ะหลักฐานที่เต็มตาอย่างนี้ทำไมถึงบอกพูดไม่ได้อะ ถามว่าสื่อมวลชนทุกคนน่ะเห็นหลักฐานขนาดนี้คิดว่ามันผิดไหมคะ ทำไมถึงต้องรอให้เป็นแบบนี้จริงๆแล้วเขาควรจะสั่งให้นับคะแนนใหม่ตั้งแต่คืนนั้นแล้ว ทำไมถึงโยกโยเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าในหีบนี้มันมีอะไรทุกคนสงสัยเหมือนกันไหมคะ ว่าในหีบมันมีอะไรทำไมมันถึงเปิดไม่ได้
ไม่ได้